Mercedes-Benz สามศูนย์ศูนย์ ซี อี Coupe รถคูเป้ในตำนานที่สร้างความแตกต่างอย่างมีเอกลักษณ์ มาพร้อมกับตราสัญลักษณ์ Mercedes-Benz ในตอนนั้น เป็นรถที่หรูหราปราดเปรียว รูปลักษณ์โดดเด่นเป็นสง่า มีความคลาสสิก สภาพสวยน่าสะสมมากๆ เครื่องยนต์และเกียร์สมบูรณ์ ช่วงล่างแน่น เป็นสมบัติที่คู่ควรในการสะสมเป็นอย่างยิ่ง Mercedes-Benz สามศูนย์ศูนย์ ซี อี Coupe เป็นเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบเรียง สามพัน ซีซี เกียร์อัตโนมัติ หัวเกียร์ลายไม้ ภายในตกแต่งลายไม้ให้ความหรูหราสง่างาม ม่านหลังไฟฟ้า กระจกหน้าต่างปรับไฟฟ้า ปุ่มปรับกระจกทั้งสี่บานอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมสะดวกต่อการใช้งาน เบาะหนังสีครีม เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อม memory ได้สองระดับ เข็มขัดนิรภัยคู่หน้าเลื่อนออกมาอัตโนมัติ เพื่อให้อยู่ในตำแหน่งที่ใช้งานได้สะดวก เครื่องเสียง เจ วี ซี แอร์แยกปรับอิสระซ้ายขวา รถคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆเจ้าของดูแลรักษาอย่างดี รถไม่เคยมีอุบัติเหตุพลิกคว่ำหรือจมน้ำ และที่สำคัญรถของเราไม่ใช่รถประมูลหรือรถยึดจากไฟแนนซ์ค่ะหากต้องการขายรถยุโรปราคาดี ไม่กดราคา รับซื้อด้วยหัวใจ ติดต่อ ศูนย์ เก้า หก เก้า เก้า สี่ แปด สาม ห้า หนึ่ง ค่ะ